ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมรับมาตรการคลายล็อกของสบคแต่อย่างเข้มเรื่องการเดินทางเข้าพื้นที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเจ็ดคนขับรถยนต์สามคันฝ่าด่านท่าจอดเข้าเกาะช้างถูกผลักดันกลับหลังจังหวัดตราดยังไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าจังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนระวังปัญหาจากพายุฤดูร้อนช่วงรอยต่อระหว่างฤดูในระยะนี้ นักท่องเที่ยวเจ็ดคนขับรถยนต์สามคันฝ่าด่านท่าจอดเข้าเกาะช้างถูกผลักดันกลับหลังจังหวัดตราดยังไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้า นายอำเภอเขาสมิงเร่งตรวจสอบเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่จุดคัดกรองท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวสับปะรดอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนำโดยนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการ เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างและฝ่ายปกครองอำเภอเกาะช้างได้เจรจาขอให้นักท่องเที่ยวชาวจีนผู้ใหญ่และเด็กจำนวนเจ็ดคนเดินทางกลับหลังเดินทางขึ้นเรือเฟอร์รี่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะช้างโดยระบุเหตุผลให้ทราบว่าในช่วงนี้เกาะช้างและจังหวัดตราดยังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทั้งหมดขับรถยนต์ทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่จำนวนสามคันลงเรือเฟอร์รี่ข้ามมายังเกาะช้างซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องใช้เวลาเจรจาอยู่พักใหญ่สุดท้ายนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งหมดก็ยินยอมเดินทางกลับขึ้นฝั่งอย่างไรก็ตามยังไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวทั้งหมดจะมีจุดหมายปลายทางที่ใดนายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดกล่าวว่าอำเภอเกาะช้างยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวซึ่งไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่นำรถยนต์ป้ายทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่จำนวนสามคันเดินทางกันมารวมเจ็ดคนไม่ทราบว่าผ่านจุดคัดกรองที่ด่านท่าจอดมาอย่างไรซึ่งเจ้าหน้าที่คัดกรองที่เกาะช้างได้เจรจาและขอให้เดินทางกลับไปยังฝั่งอำเภอแหลมงอบแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะเดินทางไปไหนต่อทางด้านนายพีรวัฒน์หวังรัตน์กุลนายอำเภอเขาสมิงเปิดเผยว่าได้รับทราบเรื่องนี้จากเจ้าหน้าที่แล้วและได้สอบถามปลัดอำเภอที่ดูแลซึ่งยอมรับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ไม่ทราบสาเหตุแต่ยังไม่ทราบเหตุผลว่าได้ให้นักท่องเที่ยวทั้งหมดเดินทางเข้าจังหวัดตราดด้วยเหตุผลใด ขณะที่นายมงคลสุวรรณทิชาธรประธานอพปรตราดที่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่จุดตรวจท่าจอดเปิดเผยว่าที่ด่านท่าจอดเราเข้มงวดมากในเรื่องการเข้ามายังจังหวัดตราดโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวซึ่งกรณีนี้ไม่น่าจะเดินทางมายังจังหวัดตราดโดยผ่านทางจุดตรวจท่าจอดและต้องตรวจสอบอีกครั้งแต่ขณะนี้เรากำลังติดตามและสกัดจับรถยนต์สามคันที่จุดท่าจอดอะไรวะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมรับมาตรการคลายล็อกของสบคแต่อย่างเข้มเรื่องการเดินทางเข้าพื้นที่ท่องเที่ยวหลังการประกาศคลายล็อกให้ธุรกิจและประชาชนสามารถประกอบกิจกรรมต่างๆได้ในแต่ละพื้นที่นั้นจังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้สามารถเปิดกิจกรรมบางประเภทได้ตามที่สบคได้มีมาตรการคลายล็อกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดกล่าวว่าแม้ทางสบคจะได้มีมาตรการคลายล็อกจังหวัดในแต่ละกลุ่มแล้วกิจการหลายประเภทเช่นห้างสรรพสินค้าสามารถเปิดจำหน่ายได้แล้วแต่ต้องปิดไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกาหรือร้านอาหารร้านจำหน่ายโทรศัพท์หรือกิจกรรมอื่นๆรวมทั้งกีฬาบางประเภทที่ไม่รวมกลุ่มและต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามจังหวัดตราดยังห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างจังหวัดตราดอยู่เช่นเดิมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมากับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอย่างจังหวัดตราดสำหรับการประกาศมาตรการของจังหวัดนั้นจะมีการประชุม <coughs> สำหรับการประกาศมาตรการของจังหวัดนั้นจะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดในเย็นวันนี้แล้วจะมีการออกประกาศมาตรการต่างๆเพื่อให้สถานประกอบการปฏิบัติในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ทั้งนี้ทางจังหวัดยังขอความร่วมมือจากประชาชนชาวตราดขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขและมาตรการของสาธารณสุขเช่นการเว้นระยะห่างทางสังคมการสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านการล้างมือด้วยเจลหรือแอลกอฮอล์บ่อยๆและดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเป็นต้น
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้ ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนระวังปัญหาจากพายุฤดูร้อนช่วงรอยต่อระหว่างฤดูในระยะนี้ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนเนื่องจากปัจจุบันเป็นช่วงร่องรอยต่อระหว่างฤดูร้อนกับฤดูฝนจึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อนดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันรับมือและลดผลกระทบและสร้างการรับรู้ของประชาชนจากสถานการณ์ดังกล่าวจึงขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งประชาชนในพื้นที่ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเพื่อระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงรวมทั้งวาตภัยที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งก่อสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันผลผลิตทางการเกษตรที่อาจได้รับความเสียหายด้วยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการพยากรณ์อากาศได้ทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานมายังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางหมายเลขโทรศัพท์และโทรสาร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์
เนี่ยท่านทั้งหลายจะสังเกตไหมว่าบ้านที่มีรั้วติดกัน แล้วต้นไม้ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นปัญหาของหลายๆบ้านที่มีความรู้สึกว่า ใบไม้บ้านคุณไปรกอยู่บ้านเขาใบไม้บ้านเขามารกอยู่บ้านคุณ อาตมาก็ยังนึกถึงว่า มีคำถามอยู่ประมาณว่าถ้าต้นไม้ขึ้นที่บ้านเราแล้วต้นไม้มันยื่นไปในบ้านเขาและผลไม้เนี่ยมันเป็นของใครโดยกฎหมาย คืออันนี้ก็ท่านทั้งหลายก็ลองไปดูเรื่องกฎหมายเองก็แล้วกันแต่อาตมากำลังนึกถึงตรงที่ว่า ต้นไม้บ้านนี้ รากไม้ที่รอดใต้ดินไปก็ไปกินน้ำจากผืนดินบ้านโน้นบ้านโน้นต้นไม้ก็รากก็มากินน้ำจากผืนดินบ้านนี้ นี่คือสังคมของการเอื้ออาศัยอิงอาศัยซึ่งกันและกัน ซึ่งใบไม้ที่เราเห็นอยู่ข้างบนโน้นเยอะแยะมากมายเนี่ยบางทีร่วงไปรกบ้านเขาบ้าง ก็ช่วยช่วยกวาดด้วยการอย่าไปนึกอะไรแบบเล็กๆน้อยๆว่าต้นไม้บ้านคุณมารกบ้านฉันซึ่ง ถ้าหากว่ามารกจริงๆก็แสดงว่าเราก็ได้ร่มไม้จากต้นไม้ของบ้านเขาด้วย เราก็ได้ประโยชน์ก็คือร่มของเขาแล้วก็ได้ ใบไม้ไปเป็นปุ๋ยด้วยอย่างเนี้ยก็คือในบริบทเรื่องเหล่านี้โยมท่านทั้งหลายว่า คนก็มักจะทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ล้ำแดนบ้างลุกแดนบ้างมันอยู่ในที่ใครกันแน่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เยอะแยะแต่อาตมาว่าสังคมของเรา นะมันไม่มีอะไรที่มันไม่เชื่อมโยงถึงกันการเดินทางบนถนนมันไม่มีรถคันไหนที่วิ่งแล้วลมมันจะไม่ไปปะทะรถอีกคันเรือลำไหนที่กำลังวิ่งอยู่ในแม่น้ำมันก็ไม่มีเรือลำไหนที่จะไม่ทำให้เกิดคลื่นไปกระทบเรืออีกลำหนึ่งนะเราทุกคนล้วนแต่มีเรื่องที่จะต้อง กระทบกันบ้างแต่มันก็มีการอิงอาศัยกันอยู่ในนั้นด้วยมันไม่มีอะไรที่ว่าใครจะได้ฝ่ายเดียวหรือว่าใครจะเสียฝ่ายเดียวมันก็มีทั้งได้ทั้งเสียผสมผสมกันอยู่ฉะนั้นเนี่ยกำแพงที่เห็นเช้าเนี่ยมาเยี่ยมบ้านโยมนะแล้วก็เห็นต้นไม้ก็นึกถึง รากไม้ที่ลอดไปใต้ดินกินน้ำบ้านโน้นบ้านโน้นกินน้ำบ้านนี้ร่มไม้บ้านนี้ไปร่มบ้านโน้นใบไม้บ้านโน้นมารกบ้านนี้ผลไม้บ้านนี้ไปตกบ้านโน้นบ้านนั้นทุกบ้านล้วนมีเขตแดนที่ เราไม่ควรที่จะกั้นเขตแดนของหัวใจ ควรจะเป็นเขตแดนที่มันเป็นเป็นฟรีแลนซ์ว่าทุกอย่างมันควรจะต้องมีความฟรีก็คือน้ำใจที่ดีต่อกันและกันนะลองดูใบไม้ข้างบนโน้นซิว่า นะมีความร่มเงาที่ให้ประโยชน์กับโลกนี้มากมายเยอะแยะแล้วก็รากไม้ใต้ดินลองดูซิว่า รากไม้ที่อยู่ใต้ดินเรามองไม่เห็น อะไรหลายอย่างที่เรามองไม่เห็นก็คือน้ำใจมันจับต้องไม่ได้แต่มันสามารถทำให้เรายิ้มได้กับคนข้างบ้านจริงๆก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบ้านทุกบ้านที่มีรั้วติดกันและยังมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่เข้าใจกันให้เข้าใจกันมีพื้นที่ของหัวใจที่กว้างๆ ขอเจริญพร